สบายดีป้าลุง
สิบอกด่างอะไรลูกกลางคืน
โอ้
ขนาดตอนเช้าให้ยังว่าเขาเพื่อนเลย
อืม
สบายดีพี่น้องกินแล้วจังถ่ายมื้อนี้
คนบ่
กินข้าวอันถ่ายกินข้าวหลายมื้อนี้กินแล้วจังถ่าย
สบายดีพี่น้อง
นี่
เฮ็ดหยังน้องอี
จีข้างงัว
สีข้างงัว
ถ้าจีนางงัว
เฮ็ดหยังน้องยุกิ
นายุกิวะแลน
มึงเลย
ใส่น้ำสิหลายเด้อพ่อเฮาสิกินโอนติน
มึงเห็นบ่
เออ
ใส่หลายๆโลดใส่จนเต็ม
อืม
ใส่หลายเวีย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขุมาเหรอ
อื ม
โอ้ยดีไปโอ้ยนี่
นอนที่สวยเลย
เอ๊ะเดี๋ยวลูกเอาไปไป
โอ้ยกี่เอ้ย
ชื่อชื่อแค่บอก
มากำเอาเบิด
ยังยังเอาลง
นี่ยังยังยังนี่
เอาใจเอาใจ เอาใจ
ป้าสวัสดีพี่น้อง
ใจเบิดน่ะจะหน่อยอยู่เหรอ
สีนมาเฮี้ยงเลยพี่น้องเลยซอยกินแบบสดๆเลย ซอยกินแบบสดๆอุ่มๆเลย
อืม
เกี่ยวกับไข่แหน่แล้ว
ฮะ
ยังอ่อนแต่ขนองคนหน่อย
ฮะ
โอเค
เออ
ใช่แน่พูดมันเนาะ
จะไปเยี่ยมแล้ว
โทษถามกันเลยนะเอาก็มาเลย
ลงมาแล้วแต่ชวานน่ะ
กดมันก็อยู่ในนั้น
เอาว่าแต่ห้องหมอว่ะเอาลอยไปห้องหมออีกว่ะไม่ยังเราล่ะปอดอักเสบว่ะ
พอแล้ว
เนาะ
อย่าบังไฟตี
ก็มึงอยากอะมึงยังบอกกินเบิดในที่ร้านไม่สิบูด
อย่าบังอย่าบัง
ฮะ ยังยังอีก
จับขาวอ่ะ
โอ้ยต่อ
รับของแท้เลย
เลยหนึ่ง
อืม
ทำมาว่าตอกอีกคือแท้ยังบ่ทันอิ่ม
มาหิวข่าวสวนไปกับกลับมา
หิวข้าวคือเจ้าของมาก็เดะ
โอ้ยวางเงินนี่แม่กับเกลือกับน้ำต้มปลา
เมื่อกี้นี่เขาก็เอาเขาให้กิน
มาถ้าได้ถอกซ้ำสวบกับกับกับ
ป๊าดโถเราอยากให้อีแม่เห็นเราเห็บออกประมาณ3,000โตสองหูสี่หู
ใส่ มึงเฮฟนั้นเอาใส่ใจใส่กระปุกบอก
เราใส่กระปุกเราก็ฉีดนะใส่
ไม่ช่วยเต็มเต็มนิ้วตีนนี่นั่น
ในหูน่ะจนแบบจนไปเห็นหูหูเลย มันคือสิ
นี่ตีนเลย
โอ้เบิดแหละ
มันคือสิทรมานบ่ให้
โอ้ย
ไอ้รอวันนี้ปะ
เว้า
มีแต่ขี่ขี่เอฟเนาะ
อืม
มาครับมา
ขี่เอฟ
มันอ้นหูหูมันอยู่
พอใหญ่
มันมีแต่ดำดำๆ
เก่งเลย
พอใหญ่นี่ที่ได้ห่างยากับร้านหน่อยแล้วเนาะ
พออีอีพอพอใจ
เออ เขาจะห้ามได้
อย่าทันทีเลยว่ะ
ควันควันบุหรี่นี่บ่ให้อยู่ใกล้เลย แล้วก็ดม ดมน่ะ ให้มันหายกลิ่นจั่งดม
เป็นกี่จูบแล้วเป็นกี่ไป
เพราะว่าปอดมันอักเสบ
เยี่ยมค่ะ
มันกลิ่นเข้าไปแล้วมันสิไปอักเสบปอดมันอีก มันเคยเป็นแล้วมันขึ้นง่ายเด้อบัดนี้เป็นเทื่อหนึ่งแหละ
เทียนเทียนมากินเทียนนะ
เอาฮะ
อย่างมันมันกินโลด มันไปเคลือบปอดมัน
เอีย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 ไปเอาหยาม
มันกัดบ่ได้ดอกลูก
ขู่มันกัดจนหมุนกัดบ่ได้เลยนี่
หมุนทางใน
โอ้โห
เอาเมียเอาเมีย
หมุนข้างในแล้วมันจี
โอ้โหโอ้โห
แล้วว่าคือรู้ว่าบ่เนี่ยย่านอย่าย่านนอนร้านอยู่
อยากสูบก็แม่นให้อ้ายกินเซาคักๆแล้วจั่งมาใกล้มันไปสูบทางใหม่ บ่แม่นสินั่งสูบเฮียงมันคือเก่าได้
ไป
เนาะกี้
สูบอยู่ใกล้ๆก็แล้วม้วนปากล่างมือแต่มาหาบ่อยมี
เอา
ยา
เลือกบัดนี้ยากับอีกี้เจ้าสิเอาหยัง
อืม
เอาบุตรแนวแล้ว
บ่แล้วให้เอาอันหนึ่ง
วิธีเอามันอย่างนี้
คันมันจำเป็นน่ะลีให้เอาอันหนึ่งคันจำเป็นน่ะลีเขาให้เลือก
โอ้ยกูเอาลานกูไปแล้วลูกกูไปแล้ว
เจ้าบ่เอาบ่ยา
อืม
เจ้าสิบ่ใจขาดเดี๋ยวบ่ได้สูบ
กูไปเอาอยู่ไกลพูดพระเจ้าเองเลย
บัดเป็นมันไปไต่ต้นหอมเหยาะหอมเหยาะอยู่
มันได้ดื้อเลยพูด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 
โหของเด้อโห
ไปแล้วเป็นการย่อย่อ
พูดเก่งเลยพูด นั่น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 
ไปสิมาอีกนะ
ในแล้วอยู่โรงหมอก็อืมจะได้มาไวน่ะ มันบ่โศกบ่เศร้ามันบ่ไอบ่หยังมันพอดดองๆใส่เขาอยู่
อืม
ในหมอใหญ่มากกับพ่อใจบ่
ไหว
ตีนกันหมด
เนาะไป
มาลดซื่นมาลดพื้น
ไปน้องนะ
ปล่อยกูไล่วะลิ้นโลด
เออ
เอา
แล่น อันจะไปไสว่าเฮ้ยจะไปซื้อหยังข้อยละปงเพิ่นเมียนปงเมียนเพราะว่าปิ้วๆๆๆๆๆพอดีจะชอนห้องพยาบาลเฮาแล่นนำ
เอา
เขาหัวควันเขาน่ะ
วงฟ้าไว้ข้าวเดียวเดี๋ยวออกไปของแนวนมถึง
ป้าน่ะตั้ง
ต้องแกงลงเลย
ตั้งน่ะไปเนาะสิไปดึงเนาะ
ทางนั้นอู้เมา เขาก็ซอยเบิ่งได้เท่าไหร่
บ่นั่ง
เออ
อู้ได้ขนาด
ตั้งไปสิดึง
อืม
อันหน้าอันอันอันเอื้อยอันอันอันหน้าเอื้อยอันอี
เนาะ
เออเออ
น้อยนะ เว้าแล้วก็นอกจากเป็นอะไร
ยังวันเมื่อนั่นสิ
เขามาส่งอะไร
ไปส่งแล้ว
มาส่งแล้วมันเป็นแห้งแล้ว
บ่รอดดอกนะ
โอ้ยหมักขลังบ่มีจักหน่วยแล้ว
เขาไข่ เขากับไข่
แล้วเบิ่งเขาไหเมื่อคืนนี่ก็ใจมันจะขาด อีน้องล้ม ใจมันจะขาดเมื่อคืนคันเดิกมานั้นเป็นโลด
เอาไว้ได้ขายโฆษณาเลย
อย่างมัน
ไอ้ต้น
ไหย่อยย่อยอยู่เอากันอยู่สองสามมือน้องเขา
ต้นอย่างเดียวอันเนี้ย
เอามาข้าวเมีย
โอ้ยเอาเอาเมื่อจ้าเอ้ย
อีอีมาเอาข้าวเมียนี่
โอ้ยเจ้าต้นน้ำมันในเมืองส่งเรียกกับเบิร์ดเรียกรถเบิร์ด
ได้ไหม
เรียกรถเบิร์ดหาลอย
เจ้าว่าเจ้าเงินให้เขาน่ะ
อ่า
ว่าพื้นวัด
นี่
อันหนูจักก็ไปแต่ยังไปจอบเขาอยู่เลยรู้จักเพื่อนเขา
จักเมียนด้วยนะ
บ้านน้องย่อผมจักเขาละมองแล้วเขาเนี่ยหรือ
เว้ากับบ่เฮิงดอกบ่แม่นว่า อยู่ได้น้ำอกซี่
อ่า
อกซี่บ่ให้ถอดจักนี่
อืมถอดบ่ได้จักดีออกซี่น่ะเอาออกแล้วใจมันจะขาดเขาโลด
โอ้ในเมื่อส่งนะเมื่อส่งทั้งอกซี่นะ
ทางออกซี่เลย
หัวใจ
เออ
ฮะ
คิดว่าก็ให้ไหวเลย
บ่
บ่อะไร
เออเฮาบ่กิน
บ่ประตูอะไร
กาแฟ กาแฟเฮาบ่กินโลด
สิกินโอวัลติน
อืม
เอามา
เออ
นะ
กินบ่ได้กิน
ห่อหนึ่งมาพระกินจ้ะ
นั่งจุ่มกันมื้อนี้ซุมนุมมื้อกิน ลงมาแต่โรงหมอ
อืม
เหยียบแล้วแม่ตัวพากันตื่นได้อยู่
มาช่วยกันสิกินบ่
ตื่นมาใส่กินบ่
ไปมาแบบเก่งลูกไงล่ะ
มาช่วยกันสิกินบ่
มา
เอา
จะมาพอล้างปากกันเด้อล้างปากล้างมือเด้อลูกเด้อโอ้ยเฮ็ดได้ลูกล่ะแต่กินบ่ได้เด้
แม่สิตัดอ้อยมาเมียนอยู่กูอยากหวานน่ะกูมาผ่ากินเสือละขอ
อืมโอ้ตาทำเมียนแล้วแหละ
นะมื้ออื่นก่อนมาสิไป
ต่อไปเอง
เอา เอาอยู่ไสอยู่สวนเอาน่ะ
อืม
บ้านน้องย่อแล้วบ้านเขาเนาะ
อืม
เพื่อนก็บ่ได้มีคนดอกที่หาหลัง
เพื่อนน่ะสิหาลางจุ่มเขาอยู่นะหากบ่มีคนตายบ่แล้ว จุ่มเขาอยู่น่ะ
โอ้ยต่อเตะเนาะ
อยู่แล้ว อยู่คันสิอยู่ก็สามคน
อยู่ก็อยู่กันสามคนหันทอพี่อ้ายหันแล้วก็ทอเอื้อยหันแล้วก็ทออีน้อยหันแล้วก็สี่คนก็ทั้งเอื้อยมาจากกรุงเทพหั้นแหละ
เออ
กรุงเทพเหรอ
อืมมาฮอดมื้อแล้วจังว่าเอาเมือเมื่อคืน
แล้ว
อืม
นี่ตีนมันเย็นเบิดเฮาจนว่าบ่เอาเมือบ่มัน
โอ้ย เข่าบ่ได้
ยายเข้าเข้าแล้วว่ากระโตกใส่หนนะ
โอ้ย
แกะออกแกะออก
แต่เมื่อคืนถ้านอนน้อยเดียวหนึ่งนะ
นั่นเอากระโตกนี่กระโตกช่วยเขานี่ไปเต็งอีกบอตัวนั้นกระเต็งตัวนั้นอืม
นอน นอนเที่ยงคืน นอนเที่ยงคืนฮักกะเสื้อไปผัดเสียง โอ้ยโอ้ยเออมันเอิ้นน้องมันน่ะเสียงล้าลาอยู่ปูลุกเบิดแห้งเฮาก็เด้
อืม
ลุกขึ้นมาก็ไปนั่งเป็นหมู่มันน่ะไปนวดเป็นหมู่เขาหั่นคือเลิกจน
มาไปเบิ่งนี่ให้
จนเอื้อยน้องเขาอะน่ะจนเอื้อย
เบิ่งเบิ่งซอยแน่ว่ะ
จนเอื้อยน้องเขามาเขาก็จั่งได้มานอน
ก็แม่อะไรเลย
เขามีแต่สองคนน่ะครับ
ไผก็บ่ได้มานั่งนำได้ <coughs> มีแต่ซุมเฮาแหล้วไปนั่งนำจนท่าเอื้อยน้องเขาลงมา
รถน้องมัวมาส่งบ่
อืมเอื้อยน้องเขามาแล้วก็
เอาบ่
อีกอีก
เอื้อยน้องเขามาเราก็ถอยออกเอื้อยน้องเขามาหุ้มแล้วก็
เอา เอาเอาไปเอาไปไปไปอีก
เออ เออน้องมันมาหอดวัน
น้องเอื้อยน่ะยังน้องอะยังมาบ่ฮอดมีแต่อั่นอาเออละสาวแหละเนาะ
มีสี เบิ่งนะนี่ มาสิส่งไง
บอกกูส่งเองกูละสาวอันน้องแม่ในปากซองนี่
แต่ แต่มือแต่มือเขาบอกว่าให้ย้ายออกนั้นบ่ย้ายออกก็อย่าหาเบิ่งน้องนำเฮามื้อนี้เจ้าบ่ได้ยินบ่มือเขาให้ย้ายออกน่ะ
อืม
บ่ข้อยบ่ได้ยิน
บ่ย้ายออกก็อย่าเบิ่งน้องหาเบิ่งน้องนำเฮา
ข้อยบ่ได้ยิน
เจ้าบ่ได้ยิน
อ๋อง่ายมันทุกคนไปนะ
เออเขาเห็น
บอกจูนี้
เออ เขาเห็นมันเป็นแรงแหละเขาอยากให้ย้ายอีนางออกหั้นเด้เด็กน้อย
อืมอืม
มันผั้นบ่อยากให้ย้าย
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดมันร้อนมันร้อนลูกหล่ะโอ้
ถ้าเบิ่งนอกน้ำเฮาแหน่มันว่าบ่
อืม
อ่ะ
มันเฮาแดง มันจะมีไฟเบิดมือสองคนกลางคืนก็มาเงาะแม่แม่
นั่งบ่ต้มเมียขี้กระดูกนี่ลูก นั่ง
บอ
เอาน้ำใส่แม่ลูกมาต้มเมี่ยนทอดน้ำยาวมาให้มานี่
กลางคืนเขาก็อยู่กันหั้นแหละเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงหั้นแหละกับพี่อ้ายน่ะ
เอาเมื่อมื้อนี้
กี่
อืมเมื่อก่อนจุมเฮาหน่อยหนึ่ง
อืม
เอาอีเอาไปนี่เอาไปเอาไปผมไปป้าไว้ผมของตัวนี่
อย่าญาติน้องปะ
มันก็ยังย่างอยู่บ่
เอาไป
มันก็บ่ย่างแล้วโจมอีอย่าดึงน้องแรงแล้วลูก
นั่งรถเข็น
มันถกไป
เอาไปเอาไปนี่เอาเอาไปผมเอาไปไว้นอกจากกูป้าโลดตัวนั้นป้าให้มันเล่นก่อน
เอามาพี่น้ำร้อนนั่นล่ะเอามาใส่ของแม่ซุยพี่ลูก
ไปเอาไป
เอาน้ำใส่หม้อมามาต้มกระดูกสองสามอันนี่ลูกเมี่ยนให้มาน่ะ
โอ้ถือกล้องซะเนาะ
เออเอออีแม่มึง
ง่วยสับง่วยขี้เลย
เอาอีกหน่อยหนึ่งอีกหน่อยหนึ่ง
ก็น้อง
แม่
เฮ็ดให้แหน่ผู้เฮ็ดเป็นน่ะ
อืมเริ่มได้แน่
เขาก็รู้จักคือกันกับเมียพ่อใหญ่พายนี่นะน้าสาวมันน่ะรู้จัก
อืม
แล้วก็บอกว่าบอกแหน่เด้อว่าลูกอันน่ะเอื้อยโมงหรือเอื้อยโก่งอิหยังทำนองแหละบ่สำบายเขาก็มาบอกเมียพ่อใหญ่พายวานนี่เนี่ยอีมันตีตาน้องนั่นอย่าวี่แห้งไหมลูก
อืม
จักมันยังไง
มันไปทางตาน้องหั้นจักหน่อยตาแตกนะฮะเลือดไหลสดๆ
นับบอกว่าเบิ่งๆอะคิด
เห็นใจนางแน่นางบ่ได้ย่างช่องมือนางบ่ได้แล่นในย่างช่องมือเลย
เอาน้ำใส่หม้อค่ะมาเนี่ยต้มกระดูกเมี่ยนให้มาน้ำเมี่ยนให้มา
มาลงมา มาละ
ต้มน้ำซุปเนี่ย
มันเรียกไป
เออแล้วจะว่าเอาทานใช่เนี่ย
อีแม่นี่จังว่าเอากระดูกไปเฮ็ดอีกินี่ก็เหลือเกิน
เอ๊ะ
ว่ามันบ่จักหยัง
คั่วน้ำบ่ทัน
แล้วจะว่าอุ้มกระดูกเลียลูกบ่จักหะ
ยังบ่ทันเนี่ยกูยากทัน เอาให้น้องนะครับอันย่างสองตอนนะ
โดดโอ้
ตกของวันไหนบ่อยล่ะ
มันบ่ได้กินไข่
กินอยู่เช้านี่ประมาณเจ็ดแปดครับ
เออ
กินอยู่เช้านี่
เออคมพอได้เฮ็ดอยู่บ่
โอ้ยเอาคมนะเอาคมนะ
นอนตื่นแต่ที่สองโมงหัวได้นอนบ่ขึ้นเลยว่าเลือกดื่นแล้วบ่นอนโทรไป
โอ้ยเที่ยงคืนลูกเขานอนไปสามตื่นมันยังเล่นเฉยตื่นมาหาโมง.